Action ไปดูโจทย์ใหม่ล่าสุดนะฮะ ข้อสอบฟิสิกส์สอวน ถามว่ายากไหม No ค่ะ ง่ายมากครูตัดภาพไปที่โจทย์เลยนะครับ ตัดภาพไปที่โจทย์ค่ะ ตัดภาพไปที่โจทย์มาแล้วครับ มานะครับ โจทย์อยู่นี่นะครับ โจทย์อยู่นี่ ง่ายมาก เขาบอกว่ากำหนดว่าค่า I I คือกระแสนะฮะในทั้งรูปกและขอ เป็นค่าเดียวกัน นะฮะเป็นค่าเดียวกันนักเรียน เขาบอกเป็นค่าเดียวกัน จงหาค่า x ค่ะ จงหาค่า x เอาถามว่า x คืออะไร x มันเป็นตัวต้านทานแม้เป็นค่าความต้านทาน โจทย์ถามว่า x เท่าไหร่ แค่นั้นเองเรียนนะเธอไปดูรูปกอไก่ฮะ ตัวต้านทานมีทั้งหมด3ตัวนะเธอ มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าคือตัว E ค่ะ นะฮะ ด้านขวามือ R ใหญ่กับ R ใหญ่ถือว่า2ตัวนี้ต่อแบบ ขนานกัน เพราะว่ากระแสออกจากนั่นเลยนะแหล่งจ่ายไฟยาวๆคือขั้วบวกสั้นๆคือขั้วลบ กระแสออกจากขั้วบวกไปยังขั้วลบ กระแสออกไปออกมาออกมาออกมา พอมาถึงตรงนี้กระแสเกิดการแยกไหล ไปด้านขวาสุด I ลงมาตรงกลางนี้ถามว่าเท่าไหร่ต้องเป็นอะไรครับ I ถามว่าทำไมรู้ เพราะว่าขวาสุดความต้านทาน R ใหญ่ ตรงกลางนี้ความต้านทานก็อะไรครับ R ใหญ่โอเคไหมฉะนั้น I เหมือนกัน I สีแดงกับ I ตัวนี้คือตัวเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะแต่ว่า R 2ตัวด้านขวามือเนี่ย มันต่อแบบขนานกัน ถามว่ารู้ได้ไงต่อขนานกัน เพราะว่าไงนะตามจุดนี้นะตามที่คุณโยงเนี่ย เมื่อมีการกระแสแยกไหลแสดงเป็นการต่อแบบขนาน การต่อขนานปรากฏว่าความต้านทานตัวด้านซ้าย ตัวนี้คือ R ตัวนี้ก็ R การต่อแบบขนานตัวต้านทานต่อขนานกัน2ตัว และมีค่าเท่ากัน ฉะนั้นความต้านทานรวมหยิบเอามา1อันคือ R หารด้วยเลข2ถ้ามี3ตัวขนานกัน แต่ละตัวเท่ากัน ก็หยิบ R มาแล้วหารด้วยเลขอะไร ฉะนั้นเลยนะตอนนี้ยุบ2อันนี้นะฮะ ได้ความต้านทานรวมคือ R ใหญ่ส่วน2ยุบ2อันเหลืออันเดียว ไปอนุกรมกับ R เล็ก ฉะนั้นวงจรกอไก่อะความต้านทานรวมนะเลยนะ R รวมกอไก่นะครับ R รวมรูปกอไก่นะครับ จะกลายเป็น R เล็กบวกกับ R ใหญ่ส่วน2ค่ะ ไม่งงนะครับ ไม่งงนะครับ เพราะฉะนั้นรูปกอไก่ความต้านทานรวมคือ R เล็กบวกกับ2อันที่ต่อขนานกัน คือ R ใหญ่ส่วน2เสร็จแล้วเลยนะฮะแรงจ่ายไฟรูปกอไก่ แรงเคลื่อนไฟฟ้า E จากสูตร V เท่ากับ IR V ก็คือตัว E ค่ะ V คือตัว E E และ I ทั้งวงจรเท่าไหร่นะเธอดูนี่ กระแสมานี่ I ลงมานี่ I แสดงว่าก่อนจะไปตรงนี้มันต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 2I ใช่ไม่ใช่มานี่ I ลงมานี่ I ก่อนจะถึงจุดนี้ต้องเป็น 2I ย้อนมาสินั่นแสดงวงจรนี้กระแสทั้งหมดคือ 2I V เท่ากับ IR V คือตัว E I ก็คือ 2I คูณกับ R R คืออะไรอ่ะความต้านทานรวมก็คือ R เล็กบวกกับ R ใหญ่ส่วนด้วยเลข2ครับส่วนด้วยเลข2นะครับ ไม่งงนะครับนักเรียนฮะอย่ากระพริบสายตานะครับ นักเรียนฮะเลข2ตรงนี้ ครูสามารถเอาเลข2คูณตัวนี้ได้ดูไหมฮะ2คูณนี้ค่ะ นะฮะเอา2เข้าไปวงเล็บที่2เพราะฉะนั้นสับเศษครั้งเรียนฮะ อันนี้เขียนตัว i นะ ดูนะครับครูเอา2เข้าในวงเล็บ r เล็กก็กลายเป็น 2r เล็กค่ะ เอา2ไปคูณกับ r ใหญ่ส่วน2ตัดสับเศษได้เป็น r ใหญ่ สับเศษ e เท่ากับ i ส่วนวงเล็บ 2r ใหญ่บวกโทษ 2r เล็กบวก r ใหญ่ ครูจะหา i ตัวเดียวก็กำจัดวงเล็บเอาวงเล็บไปหารเพราะฉะนั้น i อ่ะกระแสของครูจะเท่ากับตัว e ครับ ส่วนด้วย 2r เล็ก นะฮะ 2r เล็กบวกกับ r ใหญ่อันนี้กระแส i นี่คือตัว i นั่นเลยนะ i ในวงจรกอไก่ กับขอไข่มันอันเดียวกัน มันอันเดียวกันเรียนนะกอไก่จบแล้วครับ กอไก่ครูหา i ออกมาแล้ว i เท่ากับ e ส่วน 2r ใหญ่ โทษส่วน 2r เล็กบวก r ใหญ่ ตัดภาพไปที่ขอไข่ค่ะ ขอไข่ยิ่งง่ายเลย ขอไข่ยิ่งง่ายนะไงนะ ไอ้ขอไข่เนี่ย ถามว่าความต้านทานรวมเท่าไหร่ นี่นะในรูปขอไข่อ่ะ ตัวต้านทาน2ตัวอนุกรมกันนะฉะนั้นเลยนะ R รวมรูปขอไข่ คือ R เล็กบวกกับ x ครับเพราะตัวนี้ความต้านทาน R เล็กตัวด้านขวามือคือ x อ้าวทีนี้ในวงจร ขอไข่กระแสคือตัว I ไง แล้วการเร็วไฟฟ้าคือ DE ฉะนั้นเลยนะขอไข่ครับขอไข่นะฮะตัดภาพมาขอไข่จะได้เป็น V ก็คือ E ใช่ไหมฮะ V ก็คือ E เท่ากับ I เท่ากับ I R รูปขอไข่นะฮะ I คือ I R คืออะไรวงเล็บ R เล็กบวกกับตัว x ค่ะ R เล็กบวกกับตัว x ค่ะเรียนเธอไม่งงนะครับ ไม่งงเรียนนะถ้าไม่งงเธอดู คุกค่ะ กูอัดคลิปอยู่ เดี๋ยวอัดคลิปอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงค่ะแป๊บเดียวรอแป๊บนึงนักเรียนฮะ ตอนนี้นักเรียนฮะ I มาจากไหน I มาจากลูกอะไรฮะ กอไก่เพราะฉะนั้นเรียนนะ E แทน E ไป ดูนะฮะ E แทน E ไป เท่ากับ I I ก็กลายเป็น E ส่วนด้วย 2R เล็ก บวก R ใหญ่ แล้วก็วงเล็บค่ะ R เล็กบวก x ค่ะ นี่นะถามว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ เนี่ยนะ E มีทั้งซ้ายและขวาตัดขว้าง ตัดขว้างเลยนะคำว่าตัดขว้างนี่แปลว่าอะไร มันตัดกันได้เลขหนึ่งงั้นครูสนใจตัว x เนี่ยเธอ สนใจตัว x นั่นเลยนะ ครูกำจัดตัวล่างนี่ค่ะ 2r เล็ก บวก r ใหญ่เตะไปด้านขวาด้านซ้ายมือก็จะได้เป็น 2r เล็ก บวก r ใหญ่ เท่ากับครับเรียนด้านขวามือเป็น r เล็กบวก x ค่ะ เพราะฉะนั้นเธอจะหา x ไง เธอก็ต้องเตะ r เล็กไปด้านซ้ายมือฮะ ด้านซ้ายมี 2r เล็ก เตะ r เล็กไปลบเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น r เล็กบวก r ใหญ่เท่ากับ x เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่า x เท่าไหร่ x ก็จะเท่ากับอะไรครับ r เล็กกับอะไรครับ r ใหญ่แค่นี้เองนะ answer จบแล้วครับเรียนเนี่ยนะข้อสอบง่ายมากเขาบอกเนี่ยนะข้อสอบง่ายมากค่ะ เดี๋ยวครูจะแคปส่งให้เธอ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ action.